เมียหลวงฟาดเมียน้อยสายบุญปากแซบบอกสามีพี่กินดีกินอร่อย จากกรณีภรรยาข้าราชการทบสังกัดกองบินหนึ่งจังหวัดโคราชออกมาร้องทุกข์ถึงพฤติกรรมของสามีที่แอบคบชู้หลังเจอชุดชั้นในและเสื้อผ้าผู้หญิงคนอื่นซุกอยู่ในห้องนอนช้ำใจสามีให้ชู้โทรมาด่าทอเสียหายร้องเรียนหน่วยงานต้นสังกัดแล้วก็ไม่เป็นผลนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้วันที่ สิบเก้า มกราคมรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ช่องสามเปิดใจคุณหนิงรองผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งเล่าว่าเมื่อสี่ปีก่อนเธอแต่งงานกับสามีโดยจดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมายเธอรับราชการอยู่กรุงเทพส่วนสามีรับราชการทหารอยู่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งเธอกับสามีจะเดินทางระหว่างสองจังหวัดไปแบบนี้เป็นเรื่องปกติฝ่ายสามีเป็นคน friendly น่ารักชอบแซวสาวๆโดยเฉพาะแม่ค้าเป็นคนเจ้าเสน่ห์อัธยาศัยดีเป็นที่รักของคนที่ได้รู้จักเสมอโดยไม่มีพฤติกรรมนอกใจเธอเลยแต่พอมาช่วงเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า เธอเริ่มรู้สึกสงสัยแปลกๆที่สามีโทรมาบอกว่าไปรับจ้างทำงานให้คนชื่อน้ำซึ่งเป็นเจ้าภาพงานกฐินตอนนั้นก็ยังไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อมาวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนสามีโทรมาสารภาพว่าหากพูดไปแล้วเธอจะเสียใจหรือเปล่าแต่อยากจะบอกว่าเขามีผู้หญิงคนอื่นแล้วนะชื่อน้ำตอนนั้นช็อกมือสั่นโกรธทำอะไรไม่ถูกเนื่องจากคนชื่อน้ำคือคนที่รู้จักกับแม่สามีครั้งหนึ่งเธอยังให้แมวกับหญิงคนนี้ไปเลี้ยงหนึ่งตัวโดยไม่ได้คิดอะไรและก็ไม่รู้ว่าสามีไปสนิทสนมกับอีกฝ่ายตอนไหนเพราะที่ผ่านมาเธอก็เจอกับสามีเสมออยู่ทุกเดือนต่อมาวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนสามีได้โทรมาสารภาพว่ามีอะไรกันกับผู้หญิงคนดังกล่าวจริงยอมรับว่ารู้สึกรักอีกฝ่ายเพราะเขาทำดีกับครอบครัวของตนเองทุกคนยอมรับว่าไม่สามารถเลิกกับน้ำได้แต่ก็เลิกกับภรรยาไม่ได้เช่นกันเพราะยังรักอยู่เธอยืนยันว่าไม่ยอมถ้าสามีจะไปคบคนอื่นจริงจะต้องส่งเสียเธอเดือนละ สามหมื่น บาทหรือถ้าอยากได้ใบหย่าก็ต้องจ่ายมาหกล้านบาททำให้สามีกลับคำบอกว่าเขาไม่ได้มีอะไรกับผู้หญิงคนดังกล่าว คุณหนิงบอกว่าผู้หญิงคนดังกล่าวเป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่างในจังหวัดนครราชสีมาโดยเป็นผู้หญิงสายบุญและสายเปย์โดยเขามีความสนิทสนมกับแม่ของสามีเป็นคนชอบทำบุญเหมือนกันและพี่สาวของสามีก็ไปทำงานอยู่ร้านนวดของผู้หญิงคนนี้ซึ่งทำให้เธอคิดว่าครอบครัวของสามีต้องชอบผู้หญิงคนนี้แน่นอนและเปิดโอกาสให้เขาคบกันโดยไม่บอกเธอจากนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเธอเดินทางไปบ้านของสามีที่จังหวัดนครราชสีมาพอไปถึงบ้านพบว่าห้องนอนของสามีเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ในห้องใหม่ทั้งหมดเปลี่ยนตู้เสื้อผ้าใหม่เตียงใหม่ที่นอนใหม่หมอนหนุนใหม่ผนังทาสีใหม่เป็นแนวลอฟที่น่าตกใจคือเจอเสื้อผ้าผู้หญิงและชุดชั้นใน โต๊ะเครื่องแป้งพร้อมเครื่องสำอางเต็มโต๊ะไปหมด ตอนนั้นโมโหปรี๊แตกมากจึงเอามีดตัดเสื้อผ้าและชุดชั้นในของผู้หญิงออกเป็นชิ้นๆ พร้อมโยนเสื้อผ้าผู้หญิงทั้งหมดออกนอกบ้าน หลังจากนั้นเธอเองได้ขับรถกลับบ้านที่กรุงเทพ ปรากฏว่าจากนั้นสามีโทรกลับมาหาเธอ ปลายสายยังมีเสียงผู้หญิงพูดแทรกเข้ามาและด่าทอเธอเสียหายหายด่าว่าเธอเดรัจฉาน ทำให้เธอทนไม่ไหวด่ากลับทำนองว่า เห็นว่าชอบทำบุญ แต่ศีลห้ายังรักษาไม่ได้ มาแย่งผัวชาวบ้านเขาแบบนี้ อีกฝ่ายยอมรับว่าจะทำไงได้ มีอะไรกันไปแล้ว และก็ยอมรับด้วยว่าก็หนูอยากกินผัวพี่ เมื่อวันที่ หก ธันวาคมเธอทำหนังสือร้องเรียนถึงผู้บังคับบัญชาของสามี ที่กองบินหนึ่งจังหวัดนครราชสีมา พร้อมหลักฐานคลิปเสียง คลิปภาพและการสนทนาทางไลน์ โดยมีผู้ใหญ่ลงมารับเรื่องด้วยตนเอง จากนั้นวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ต้นสังกัดของสามีนัดเธอไปพูดคุยพร้อมกับสามี แต่พอไปถึงผู้บังคับบัญชาของสามีและผู้ใหญ่ในสังกัดของสามี พยายามร้องขอให้เธอให้โอกาสสามีได้กลับเนื้อกลับใจเป็นคนดี ก่อนจะให้ทำข้อตกลงทั้งสองฝ่าย แต่จนถึงตอนนี้สามีก็ไม่ทำตาม รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม จึงอยากร้องเรียนให้ต้นสังกัดลงโทษสามีให้ถึงที่สุด เพราะมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ซึ่งอย่างไรก็ตามฝ่ายชายได้มีการอ้างว่าไม่ได้เป็นชู้กับผู้หญิงชื่อน้ำ โดยผู้หญิงชื่อน้ำเคยจ้างให้พี่สาวของตนซักผ้าให้ พี่สาวจึงได้นำเสื้อผ้าของน้ำมาแขวนไว้ในห้องของตน ภรรยาไม่เคยมานอน ตนก็ไม่ได้มานอน เพราะส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในบ้านพักในค่ายทหาร จนภรรยามาเจอแล้วเข้าใจผิด แล้วยังเอากรรไกรมาทำลายเสื้อผ้าของน้ำ ซึ่งเป็นลูกค้าของพี่สาว หลังจากเกิดเรื่องภรรยายังมาด่าแม่ตนว่าเป็นผู้หญิงขายตัว แล้วใครจะรับได้ ส่วนในเรื่องนี้ตนสามารถฟ้องหย่าได้ และแม่กับพี่สาวตนก็เป็นพยานได้ ส่วนคลิปเสียงที่มีการสารภาพว่าตนยอมรับว่ามีอะไรกับคุณน้ำ เป็นเพียงการโกหกลองใจเฉยๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ